สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง altcoin ที่กำลังได้รับอานิสงส์ได้ประโยชน์จากเหรียญมีมแล้วก็ Ordinal นะครับในขณะนี้ถือว่าหลายๆคนที่ดูในเรื่องของ narrative หรือว่าเรื่องเล่าเรื่องกาวต่างๆเนี่ยยังไงต้องจับจ้อง story นี้เอาไว้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่าอาจที่จะส่งผลต่อ ความคึกคักของ chain ต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Ordinal นะครับจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับวันนี้ยังไงคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันยังไงรบกวนนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับโอเค กดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ความ heat ของตลาดในณขณะนี้กันก่อนละกันนะครับหลายคนก็คงกังวลนะว่าเฮ้ยตอนนี้เราเครื่องร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับนะหรือว่าโลกคริปโตถ้าเราดูในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลายๆเหรียญพัมขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะเหรียญมีมเหรียญเล็กเหรียญน้อยพัมขึ้นไปหลากหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็ไม่รู้หรอกนะว่าเฮ้ยจุดนี้เป็นจุดที่แบบดอยแล้วเพื่อนหรือว่าจุดที่ราคา overprice มากไปแล้วหรือไม่นะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณอีแวนนะฮะก็ถือว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะอาจจะ overheat หรืออาจจะไม่ overheat อันนี้สุดแท้แล้วแต่กันเลยนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมผมมองว่ามันยังมีโอกาสหรือว่ามันยังไม่ overheat มากเดี๋ยวเราไปดูว่าทำไมนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลของเขานะครับก็คือในขณะนี้สื่อกระแสหลักยังไม่ได้พูดถึง Bitcoin อะไรมากมายนักสักเท่าไหร่เลยนะครับหรือว่ายังไม่ฮิตหรอกยังโคอยู่ในขณะนี้นะครับรวมถึงมีเรื่องของเอ่อ pre อี ที เอฟ ด้วยนะครับหรือว่ายังไม่เกิด อี ที เอฟ เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ยังไม่เกิดการ halving เลยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงยังไม่เกิดการ คิว อี เลยด้วยซ้ำนะครับถ้าเรามองว่าจะมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบนะครับเพราะว่าปีหน้ามีในเรื่องของการเลือกตั้งถูกต้องไหมซึ่งถ้าเรามองว่าการเลือกตั้งจะเป็นปีที่จะต้องพัม ก็ไม่รู้ว่าคุณโจไบเดนจะว่ายังไงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณโจไบเดนมาปุ๊บโอ้โหเรียกได้ว่าเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสงครามต่างๆเนาะแล้วก็มีหุ้นสหรัฐก็ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะวิกฤตธนาคารต่างๆเนี่ยปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วนะครับถ้าไม่พัมปีนี้ อนาคตการที่จะได้เป็นอีกสมัยอาจจะเป็นเรื่องที่เหนื่อยหน่อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันว่าเขาจะพัมหรือเปล่าอันนี้คงจะตอบไม่ได้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าปีหน้าอีกหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยเขาจะทำให้มันพัมมากไปกว่านี้หรือไม่นะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาก็จะชูในเรื่องของการที่ Stock Market มันพัมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดูคำพูดในคลิปวิดีโอนี้นะ Stock Market All Time High Boom นู่นนี่เพียบเลยนะครับนะก็ถ้าเขาจะพัมอีกปีหนึ่งก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องรอดูว่าเขาจะพัมได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าดูนะครับ Crypto Liquidity นะครับยังไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่เลยในตอนนี้นะครับมีแต่ Market Cap ของ Tether เนาะซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายถ้าเทียบกับในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถ้าเราดูนะมันสูงขนาดนี้เลยอะแต่ถ้าเราดูในขณะนี้ยังติดลบอยู่เลยนะครับในตอนนี้นะ year on year นะครับถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะครับในตอนนี้นะสำหรับเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลมายังโลกคริปโตนะครับซึ่งอนาคต ถ้ามันอยู่ในแดนบวก หรือว่าปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ถ้าอยู่ในแดนบวก ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับนะก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วกันนะครับรวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของ Fed Balance Sheet ในขณะนี้นะครับก็ยังร่วงลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยในขณะนี้ยังไม่มีการซื้ออะไรแต่อย่างใดของทางเฟดเลยนะครับนะก็ถือว่า จะ overheat แล้วหรอนะครับนะยังไม่มีการอัดฉีดหรือว่ายังไม่มีการซื้ออะไรต่างๆเลยสำหรับทางรายใหญ่ต่างๆนะครับนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้นะครับยังไงฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูลกันด้วยตัวเองนะครับประกอบกับถ้าเราดูนะครับในขณะนี้ อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin Chart Week นะครับเพิ่งที่จะอยู่ในโซนที่เป็น Overbought เองหรือว่าเกินเอ่อเจ็ดสิบ ไปเองนะครับนะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนั่นแหละนะครับมันไม่ใช่ว่าพอขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought ปุ๊บแล้วคือมันจะแบบเฮ้ยซื้อเยอะเกินไปแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งถ้าเราดูนะปกติแล้วถ้ามันเป็น bull run ของจริงเนี่ยยังไงแล้วมันจะอยู่ในโซนที่เป็น overbought แบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูนะในช่วงในช่วงตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ พอ เอ่อ อาร์ เอส ไอ นะครับของ chart week นะอยู่ในโซน overbought ปุ๊บโอ้โหราคา Bitcoin pump ขึ้นไป สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูในช่วง ตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับอยู่ในโซน overbought ปุ๊บขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด bull run ล่าสุดนั่นแหละนะครับพอ อาร์ เอส ไอ Bitcoin overbought ปุ๊บขึ้นไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในขณะนี้เพิ่งที่จะ overbought ไปได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับแล้วก็ราคา Bitcoin ขึ้นมาไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ จะ overheat แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวลือกันบ้างนะครับเพื่อนๆหลังจากที่วันที่ สิบเก้า มีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของทาง BlackRock แล้วก็ทางฝั่งกลตสหรัฐนะครับซึ่งโอเคผลสรุปอันนี้เราไม่รู้นะว่าเขาคุยอะไรกันนะครับแต่ก็มีชาว Twitter บางส่วนแล้วกันอันนี้ต้องฟังหูไว้หูเพราะว่าไม่ได้ Official อะไรอยู่แล้วนะครับบอกว่า ผ่านนะครับนะหรือว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรในเรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับบางสายข่าวเกาๆออกมาบอกว่า ภายในปีนี้ด้วยซ้ำโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตลาดจะเฉลยออกมายังไงนะครับแต่ก็มีโอกาสอยู่พอสมควรแล้วนะว่าน่าจะผ่านกันได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับช่วงนี้คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของ บี อาร์ ซี ยี่สิบ นั่นเองนะครับล่าสุดทางกระเป๋า Phantom นะครับที่ให้บริการสำหรับทาง Solana ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็ขยับขยายมารองรับ บี อาร์ ซี ยี่สิบ โทเค็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีแต่แค่ Polygon นะมีอยู่หลาย chain นะครับไม่ว่าจะเป็น Solana นะครับ Ethereum Polygon Bitcoin นะครับในตอนนี้ก็มากันตามๆกันแล้วในตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างฮอตจริงๆนะครับสำหรับ บี อาร์ ซี ยี่สิบ ซึ่งเป็น story ใหม่ในช่วงปีปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับรวมถึงถ้าเราดูเนาะในช่วง คิว สี่ หรือว่าไตรมาสนี้นะครับของ Solana ในตอนนี้ก็มี Activity ต่างๆที่สูงมากๆนะครับสูงกว่า Ethereum ค่อนข้างเยอะเลยในณขณะนี้นะครับนะเป็นหลักหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราดูนะเส้นสีเขียวๆตรงนี้ก็คือตัว Active Address นะครับ Daily นะสูงขึ้นมากๆเลยนะครับเทียบกับ Ethereum ตอนนี้ก็ flip หรือว่าแซง Ethereum ไปตั้งแต่ช่วงประมาณสักเดือนที่แล้วแล้วนั่นเองนะครับในขณะนี้ก็ฉีกสูงลิบลับเลยนะครับในตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะทิ้งห่างแบบนี้ไปได้อีก เรื่อยๆ หรือไม่นะครับ อันนี้คงจะพูดยากเนาะในอนาคตนะครับ แต่ก็ถือว่าตอนนี้คนชักเริ่มที่จะเข้าไปใช้งาน Solana ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วยความที่มีกระแสในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ต่างๆนะครับ หรือว่าเหรียญมีมต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับในตอนนี้นะครับ ประกอบกับถ้าเราดูนะครับในเรื่องของตัว transfer volume นะครับ หรือว่าตัวเม็ดเงิน stablecoin ที่หลั่งไหลเข้าไปยัง chain ต่างๆนะครับในขณะนี้ก็คือสีเขียวๆก็คือ Solana นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ถือว่าพุ่งสูงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยในตอนนี้ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ ที่จะมีคนเข้าไปใช้งาน Solana ค่อนข้างเยอะในขณะนี้นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ของ Solana ก็มียอดขายพุ่งขึ้นไปจนขายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ resale หรือว่าขายมือสองเป็นหลักแสนในขณะนี้นะครับ เพราะว่าคนอยากที่จะเข้าไปได้รับ AirDrop เหรียญ Bonk หรือว่าเหรียญมีมต่างๆ กันนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหโคตร hype เลยนะครับนะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนสนใจในเรื่องของการ adoption สำหรับ mobile บน Solana ค่อนข้างเยอะในณขณะนี้นะครับ จะเกิดหรือเปล่าในอนาคตอันนี้ไม่รู้เนาะแต่ก็โอเค คนเข้าไปเก็งกำไรค่อนข้างเยอะนั่นแหละในณขณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะในเรื่องของการเทรด on chain ต่างๆนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราดูนะ top เท่าไหร่ดีอะเอา top ยี่สิบ เลยก็ได้นะอะ top ยี่สิบ นะครับ volume ที่เทรดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะ ถ้าเราดูอ่ะมีอะไรกันบ้างครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญมีมที่อยู่บน Solana ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ถ้าเราดูอ่ะ Solana Solana AVAX AVAX Solana Solana คือ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่ะเป็น Solana ทั้งหมดนะครับ มี Ethereum โผล่มา หนึ่ง ตัวนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็น Solana แทบจะทั้งนั้นนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่คนจะเข้าไปเทรดเหรียญมีมบน Solana นะครับ เพราะว่าโอเค ในเรื่องของค่าแก๊สต่างๆ มันถูกมากๆ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ความเร็วก็เร็ว ค่าแก๊สก็ถูก เพราะว่าบางคนที่อยากจะเทรดเหรียญมีมบางทีเขามีเงินไม่ได้เยอะนะเขาอาจจะซื้อที่หนึ่งร้อยสองร้อยเหรียญ ถ้าโดนค่าแก๊สไปแบบเยอะๆ ก็ไม่ไหว ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเขาซื้อไม่ได้เยอะนะ ก็ถือว่า Solana ตอบโจทย์มากๆนะครับในขณะนี้ในการเก็งกำไรหรือว่าสงครามเหรียญมีมที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ซึ่งพอมีการเทรดเหรียญมีมที่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้เหรียญ Solana ก็พัมกันไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าคนที่ต้องการเทรดเหรียญมีมยังไงแล้วเขาก็จะต้องไปซื้อเหรียญ Solana ถูกต้องไหมเพราะว่าเหรียญมีมต่างๆ มันคู่ pair เป็นโซนั่นเองนะครับ อารมณ์แบบว่า มันยังไม่ list ใน exchange นะ ยังไงก็จะต้องเทรดใน DEX หรือว่า Decentralized Exchange นั่นแหละนะครับ ก็จะต้องใช้เหรียญโซ อารมณ์แบบว่าถ้าอยู่ใน chain AVAX ก็จะต้องใช้เหรียญ AVAX อยู่ใน chain BNB ก็จะต้องใช้เหรียญ BNB แต่ในขณะนี้คือ chain Solana แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ในนั้นหมดเลย ก็เลยได้ส่งผลให้คนเนี่ยต้องการเหรียญ Solana เอาไปเทรดเหรียญมีมกันในณขณะนี้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Stacks กันบ้างนะครับ ก็ได้รับอานิสงส์นะครับจาก บี อาร์ ซี ยี่สิบ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่า Ordinal ที่กำลังเป็นความคึกคักในณขณะนี้นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่า มีการพัมขึ้นมาเมื่อวานนี้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการที่ บี อาร์ ซี ยี่สิบ หรือว่าเหรียญมีมต่างๆที่อยู่บน Bitcoin เนี่ย เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับซึ่งหลายๆคนก็เกรงแหละเนาะว่าแบบนี้โปรเจกต์ที่ build กับ Bitcoin หรือว่าทำ DEX หรือว่าเอา Bitcoin ไปสามารถที่จะใช้งาน DeFi ได้เนี่ยอย่างตัว Stack เนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัมเป็นการเก็งกำไรนะจะเกิดหรือเปล่าอันนี้ผมคงจะพูดแบบนั้นค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของตัว DeFi Llama นะครับแล้วก็ search คำว่า Stack ไปเนาะจะสังเกตได้เลยนะว่ามันก็มีการเข้าไปใช้งานค่อนข้างเยอะในขณะนี้ ที วี แอล ก็ทะลุเป็น all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกิดไม่เกิดอันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้นะครับที่หนึ่งก็คือทาง staking ดาว หรือว่าเป็น liquid staking นั่นแหละนะครับนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าคนก็คงจะเข้าไปฝากเพื่อได้กินดอกกันนั่นแหละนะครับก็ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยละกันนะครับนะเป็นที่หนึ่งเลยนะถ้าเราดูไม่ว่าจะเป็น chain Solana หรือว่า Ethereum ระดับระดับต้นๆเนี่ยก็คือ liquid staking นั่นแหละนะครับแล้วก็สำหรับ Stack เนี่ยก็ถือว่ามันเบรกตัวต้านกดมาตั้งแต่ช่วง สี่ วันที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็ได้โพสต์ไปในแถบ Community เอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับถ้าหากใครที่อยากจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับเพียงเดือนละแปดสิบบาทเท่านั้นถือว่าเป็นหนึ่งในช่องทางในการ support กันด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปดูในเรื่องของเนื้อหาต่างๆเข้าไปดูกราฟต่างๆกันได้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วโพสต์ในนี้จะค่อนข้างเร็วกว่านั่นแหละนะครับนะก็จะมีอยู่หลายเรื่องราวมีหลายข่าวสารที่ได้โพสต์กันไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การ support กันด้วยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Near Protocol กันบ้างนะครับในขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้กระแสของ Inscription หรือว่า บี ไอ ซี ยี่สิบ กันไปอีกนะครับเรียกได้ว่า Ordinal เป็นเหมือนกับ เรียกได้ว่ายังไงดีอะ การแพร่กระจายนะครับนะไปยัง chain ต่างๆเพียบเลยนะครับตอนแรกอยู่บน Bitcoin สักพักไปเอ่อ Avalanche นะครับสักพักไป Near แล้วในตอนนี้นะครับอนาคตก็อาจจะไปอีกในหลายๆ chain ก็เป็นไปได้นะครับนะก็ว่ากันไปคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับใครที่เป็น อี วี เอ็ม ก็จะไปน่าจะเยอะเลยนะครับนะซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่า Ordinal หรือว่าเหรียญ บี เอส ยี่สิบ ต่างๆ จะมีความพัมอะไรหลังจากนี้หรือไม่นะครับแต่ที่ Near เนี่ยพัมขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะในเรื่องของตัว Daily Transaction นะครับถ้าเราดูสูงที่สุดตั้งแต่ Near เคยเกิดมาเลยเพื่อนๆนะหลังจากที่หลังจากที่มีการ Ordinal นะครับหรือว่าเหรียญมีม เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ที่อยู่บน Near นั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Twitter ของทาง Near นะครับเขาก็ไม่ได้ว่าจะปิดกั้นอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าโลกนี้มันเป็นโลกเสรีอยู่แล้วนะใครจะใช้อะไรก็ใช้ไปกันไปนะครับเขาก็ได้บอกเลยว่า Inscription เป็น new mechanism นะครับหรือว่าเป็นเป็นเครื่องมือหรือว่ากลไกใหม่นะครับที่จะสร้าง Digital Asset บนโลกบล็อกเชนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ชักเริ่มลุกลามมาที่ Near ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่า Ordinal จะมีความคึกคักอะไร หรือว่า Near จะมีความคึกคักอะไรหลังจากนี้ หรือว่าได้ประโยชน์จาก บี เอส ซี ยี่สิบ กันหรือไม่นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกระแสที่ลุกลามไปยังที่ต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยในตอนนี้ครับซึ่งถ้าเราดูนะครับช่วงที่พีคๆนะครับ Daily Active Address ของ Near แซง Solana ไปเลยนะครับนะเรียกได้ว่าสูงที่สุดเลยนั่นแหละนะครับมายังไงไม่รู้นะครับโหดมากๆนะครับในตอนนี้ก็ไม่อยากที่จะให้ประมาทในเรื่องของตัว บี เอส ซี ยี่สิบ นะครับยังไงต้องจับจ้อง กันเอาไว้ให้ดีนะครับ รวมถึงถ้าเราดูเนาะ Daily Active Address สูงที่สุดเป็น all time high ในช่วงช่วงนี้นะครับ แต่ก็โอเค ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้หรือเปล่านะ แต่โอเคระยะสั้นๆ all time high ไปแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในขณะนี้โอเคก็มีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะได้ประหยัดกันไปได้ในทุกๆไม้นั่นแหละนะครับนะถือว่า lifetime เลยนะสำหรับเดียวเดียวนี้นะครับยังไงก็สามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับรวมถึงใครที่ใช้งาน โอ เค นะครับอย่าลืมเข้าไปใช้งานในเรื่องของเครื่องมือการเทรดต่างๆนะครับในการคำนวณ sizing ต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของ chart book ก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยเช่นเดียวกันฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับมือใหม่ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นมือเก่ามือเก่า ก็เข้าไปใช้เครื่องมือนี้กันได้นะครับนะจะได้ เป็นแนวทางอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การ support กันด้วยนะครับสำหรับ โอ เค ก็ถือว่าเป็น top three ของโลกนะครับแล้วก็มี Proof of Reserve ให้เราได้เช็คกันเอาไว้อยู่แล้วนั่นแหละนะครับล่าสุดก็ได้ออกตัว Proof of Reserve วันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับนะก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้นะว่ามี asset อะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับจะได้ไม่เกิดกรณีอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงว่าในหลาย ๆ ตะกร้านั่นเองนะครับนะใครที่ต้องการถือ spot ยาวๆ ผมก็มองว่าควรเนี่ยศึกษา Hardware Wallet เนาะแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดก็ลองพิจารณาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดูกันได้นะครับจะได้ประหยัดค่าธรรมเนียมกันได้นั่นเองครับรวมถึงนะครับใครที่ต้องการสั่ง EBOOK หนังสือรวมสูตรเทรด Bitcoin นะครับเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีแนวทางในการเทรดต่างๆสำหรับ Bitcoin โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ทำการ backtest ให้แล้วย้อนหลังกว่า สิบ ปีนะครับจะได้ประหยัดเวลากันไปได้นั่นเองนะครับในตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีแต่แค่ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ และตอนนี้มีในเรื่องของวิดีโอใส่ไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเข้าไปดูเนื้อหากันได้นะครับยังไงรีบสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ